อูเรลียัน ชูเอมานี่กลางรับครบเครื่อง เอามันมานี่ ข้อมูลทั่วไป อูเรลียัน ชูเอมานี่ อายุ 21 ปี เกิดวันที่ 27 มกราคม ปี 2000 ส่วนสูง 187 เซนติเมตร น้ำหนัก 81 กิโลกรัม สัญชาติฝรั่งเศส ถนัดเท้าขวา ต้นสังกัดโมนาโก Expire Contract 30 มิถุนายน 2024 ค่าตัวโดยประมาณ 50-60 ล้านยูโร ในเว็บ Transfer Market อยู่ที่ 35 ล้านยูโร ตำแหน่งและสไตล์การเล่น ต้องบอกว่า อูเรลียัน ชูเอมานี่ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับสายตัดเกมที่มีความครบเครื่องอยู่ในตัว โดยที่พื้นเล่นการเล่นหลักๆ ของชูอามานี่นั้น คือการปักหลักอยู่หน้าแผงหลังในลักษณะของมิดฟิลด์ตัวต่ำที่เล่นแบบ MF มิดฟิลด์เบอร์ 6 แต่ก็มีความสามารถในการดันสูง พาบอลขึ้นมาในลักษณะของเบอร์ 8 ได้เช่นกัน มีความหลากหลายในตัว ทั้งภาคเกมรับ การ support ทีม การเคลื่อนบอลและเกมรุก จุดเด่นๆของเขาคือเกมรับ เกมป้องกัน ประหนึ่งชุดเกราะที่แข็งแกร่งให้กับแผงหลังของทีม แต่มีพิษสงอยู่รอบตัวประหนึ่งอสรพิษ เราจึงมอบฉายาเล่นๆให้กับเขาว่าชุดเกราะอสรพิษหรือ Viper Armor จะได้นึกภาพออก หากให้เปรียบเทียบเป็นศัพท์ก็น่าจะจำกัดความเขาได้ว่าเป็น ball winning midfielder คงจะชัดเจนที่สุดแล้วสำหรับ skill เด่นที่สุดของเขานั่นคือ เป็นมิดฟิลด์ตัวที่เน้นการเอาชนะในแดนกลาง และทำลายเกมของคู่ต่อสู้ได้ดี จากการตัดบอลและเข้า tackle ได้อย่างแม่นยำ แน่นอนและแข็งแกร่ง สไตล์ของมอนี่คือ เรียกง่ายๆว่าเป็นตัวที่ชอบเข้าบอลมากๆ ด้วยความกล้า การตัดสินใจที่รวดเร็วทำให้ปริมาณการ tackle ของเขาสูงมากเมื่อเทียบกับกลางรับคนอื่นทำให้ตัดเกมได้บ่อยและเยอะ ซึ่งก็ตามมาด้วยการเสียฟาวล์เยอะขึ้นด้วย แต่ถ้าวัดปริมาณใบเหลืองแค่ 9 ใบกับ 1 ใบแดงทั้งซีซั่นที่แล้ว กับจำนวนการ tackle ตัดบอลทั้งหมด 206 ครั้ง ก็ถือว่าไม่เยอะ เท่ากับว่าโอกาสเข้าสกัดและโดนตักเตือนจากกรรมการด้วยใบเหลืองนั้นมีแค่ 5% ต่อการเข้าบอล 1 ครั้งเท่านั้น ซึ่งมันคุ้มมาก เพราะแบบนี้เราถือว่าเข้าบอลปลอดภัยพอสมควร อย่างที่บอกไปว่านอกจากใช้ชัวมานี่ยืนในตำแหน่ง DM เป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 แล้ว เจ้าตัวยังเล่นเบอร์ 8 ได้ ดังนั้น role ที่เขาสามารถเล่นได้ดี ยังมีหน้าที่ประเภทยืนในพื้นที่กลางสนามของตัว CM ได้อีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวยังเป็นตัว support เพื่อนได้ในลักษณะของ คาริเอโรหรือลักษณะคล้ายๆแบบเฟร็ด ซึ่งรวมไปถึงการเป็นมัสซาล่าคือการขับเคลื่อนบอลขึ้นไปในแดนหน้าด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นอีกจุดเด่นของเขาคล้ายๆกับเรนาโต ซานเชสหรือว่าคู่แข่งในทีมชาติเดียวกันอย่างเอดูอาโด คามาวิงกา แต่หลักๆแล้วใช้ยืนเป็นเบอร์ 6 น่าจะดีที่สุด เพราะเด่นด้านเกมรับและปัดกวาดในพื้นที่หน้าแผงหลังมากๆซึ่งสามารถใช้ยืนเป็นกลางรับเดี่ยวคนเดียวได้สบายหรือจะเล่นในระบบ double pivot ก็ไม่ติดอะไร เรตติ้งของชูอาเมนี่จาก WhoScored บ่งบอกได้ชัดเจนว่าตำแหน่งถนัดที่สุดของเขาก็คือ Defense Midfield เพราะเรตติ้งการเล่นตำแหน่งนั้นอยู่ที่ 7.74 แต่เมื่อมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเรตติ้งการเล่นลดเหลือลงแค่ 6.91 เท่านั้น ซึ่งตรงนี้ชัดเจน ด้านร่างกายที่หน่วยก้านกำลังดีกับตำแหน่งนี้ ไม่หนาเทอะทะเกินไปแต่ก็ไม่บาง มาพร้อมกล้ามเนื้อที่ฟิตเนสมาอย่างดีเยี่ยม ทำให้ด้าน physical ของชูอาเมนี่นั้นดีมากๆ การตัดบอลจึงดีตามไปด้วยเพราะร่างกายได้เปรียบ บวกกับเล่นบอลฉลาดและมี skill ทักษะสูงตามสไตล์นักเตะฝรั่งเศส หากให้เปรียบเปรยให้เห็นภาพใครสักคน คิดว่าคงเหมือนเป็นตัวลูกของคาเซมิโร่แบบชัดเจนมากๆ เห็นภาพการยืนเก็บกวาดหน้าแผงหลัง การยืนตำแหน่ง การเล่นเกมรับ การครองบอล การจ่าย ลักษณะสไตล์ท่าทางเห็นแล้วนึกถึงคาเซมิโร่จริงๆ ที่น่าตกใจกว่าคือ ข้อมูลกายภาพของคาเซมิโร่ทั้งน้ำหนักและส่วนสูง เกือบจะเท่ากันเป๊ะเลยสำหรับ2คนนี้ แน่นอนว่าชัวเมนี่ยังคงไปไม่ถึงระดับของคาเซมิโร่ แต่ตอนนี้ที่กำลังอยู่ในช่วง peak ที่สุดทั้งร่างกาย ทักษะและจิตใจ ทั้งประสบการณ์ แต่ชัวเมนี่มี potential ที่จะเดินตามรอยคาเซมิโร่ได้ในอนาคต ด้วยวัยที่อ่อนกว่าถึง 8 ปีเต็มๆ ใช้งานได้อีกยาวๆ เป็นตัวแห่งอนาคตเลยจริงๆ จุดเด่นของชัวเมนี่ การตัดบอลและการเข้า tackle skill นี้ถือเป็นไม้ตายหลักของเจ้าตัวเลยนั่นก็คือการเข้าสกัดและการตัดบอลคู่ต่อสู้ที่ทำได้อย่างแข็งแกร่งและแม่นยำมากๆ โดยการเข้าแบบ clean tackle ที่เห็นอยู่บ่อยๆ ไม่ใช่สายตัวตัดเกมบ้าพลังที่เน้นความหนักหน่วงรุนแรง เป็นพวกกลางรับสมัยโบราณ เช่นรอยคีน กัตตูโซหรือเวร่า เข้าบอลฉลาด พูดง่ายๆ สถิติเกมรับตรงนี้ของชัวเมนี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ วัดจากสถิติปีก่อนกับโมนาโก ถือว่าเป็นตัวที่เข้า tackle เยอะมากๆ และเข้าบอลได้โคตรแน่นจริงๆ สกัดขาดทุกลูก ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเตะในแนวรับทุกคนควรมี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซนเตอร์แบ็ก ความคล่องตัวและทักษะการเอาตัวรอดกลางสนาม ถือว่าจุดนี้ทำได้ดีและโดดเด่นมากๆ ชัวเมนี่ไม่กลัวกับการที่โดนคู่แข่ง pressing จะ1หรือ2คน เขามีทักษะมีเหลี่ยมบอลและนิ่งมากพอที่จะใช้เทคนิคชั้นดีในแบบของมิดฟิลด์ฝรั่งเศสหนีออกจากการเล่นงานของคู่ต่อสู้ได้แบบสบาย ถ้า2ต่อ1ยิงพอรอดไม่ตึงมือมากนัก เอาตัวรอดในแดนกลางเก่งมากๆ เนื่องจากความฉลาด ใจเย็น และ basic ฟุตบอลที่ดี รวมถึงร่างกายที่แข็งแกร่ง ลูกกลางอากาศ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นกองกลางที่ลูกกลางอากาศโดดเด่นสุดๆ ถ้าใครได้ดูคลิปประกอบการเล่นของเขาจะเห็นเลยว่าชูอาเมนี่เติมมาทำประตูในลักษณะของลูกโหม่งที่ทำการวิ่งมาโขกเข้าไปสวยๆได้ด้วย ซึ่งหากพิจารณาจากส่วนสูงจะไม่แปลกใจเลยที่มีความสามารถในเรื่องนี้โดดเด่นสำหรับส่วนสูง 187 เซนติเมตร ข้อมูลเชิงสถิติในเกมลีกบ่งบอกชัดเจนว่าการดวลลูกกลางอากาศของเขาในซีซั่นก่อนยอดเยี่ยมแค่ไหน ด้วยจำนวนของ Aerial Duel Won 69.2% คือทุกครั้งที่เทคตัวขึ้นโหม่งแย่งกับคู่แข่ง โอกาสชนะ 69.2% โดยที่ Aerial Duel ชนะ 92 ครั้งจากการดวลทั้งหมด 133 ครั้ง ส่วนสถิติซีซั่นนี้ก็ถือว่าคุณภาพไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ชนะดวลลูกโด่งยังสูงอยู่ที่ 66.7% ทั้ง Heading และ Jumping Reach ถือว่าน่าสนใจ ซึ่งแมนยูไนเต็ดมีคนที่แย่งโหม่งลูกกลางอากาศได้น้อยมาก หากไม่นับแม็กควาย วาราน โรนัลโด นอกนั้นตัวอื่น โดยเฉพาะมิดฟิลด์ทั้งหลาย แทบไม่เคยเห็นกองกลาง แย่งโหม่งชนะคู่ต่อสู้แบบชัดๆเลย หลังจากหมดยุคเฟเรนี่ไปแล้ว การยืนตำแหน่ง เรื่องนี้เป็นจุดที่ชอบมากๆ เพราะเนื่องจากว่าในนามทีมชาติฝรั่งเศส ชัวเมนี่ก็เล่นได้ในลักษณะของการเป็นตัวปัดกวาดหลังบ้านคู่กับพอล ป็อกบา ให้เติมสูงขึ้นไปได้อย่างมั่นใจ ในขณะที่แอคชั่นสำคัญของเจ้าตัวก็มักจะเกิดขึ้นในบริเวณหน้าแผงหลังบ่อยๆ ซึ่งเท่าที่ดูด้วยตา การรักษาพื้นที่ในเกมการแข่งขันจริง เต็ม 90 นาที ถือว่าชัวเมนี่ยืนคุมโซนได้โคตรดี ข้อนี้ถูกอธิบายได้เพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอการเข้าแท็กเกิลและเข้าสกัดของเขา ให้สังเกตดีๆว่าลูกสกัดของชัวเมนี่นั้น หลักๆจะไม่ใช่การแท็กเกิลที่ใช้สปีดวิ่งไล่ตามจากระยะห่างๆเหมือนอย่างที่เฟร็ดทำ คือการวิ่งเข้าหาบอล 50-50 จากระยะทางที่ค่อนข้างไกล ซึ่งลักษณะการวิ่งเข้าหาบอลแบบนั้น มีโอกาสเสี่ยงสูงมากๆที่จะเสียฟาวล์หรือเข้าไม่ทันคู่ต่อสู้ สปีดต้นของชัวเมนี่ไม่ได้เร็วเท่าเฟร็ด แต่ชัวเมนี่ใช้ความฉลาดในการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งทางร่างกาย เร็วพอที่จะใช้วิธีวิ่งไล่กวดคู่แข่งได้ ผสมกับการอ่านเกม รวมถึงการยืนตำแหน่ง ในการดักทางอ่านเกมคู่แข่ง และใช้การตัดสินใจเข้าแท็กเกิลอย่างแม่นยำทันที โดยไม่ต้องอาศัยการวิ่งเยอะ การที่ดักสกัดในลักษณะการอ่านทางคู่ต่อสู้ได้ดีเช่นนี้ เป็นตัวบ่งบอกว่าการอ่านเกม การยืนตำแหน่งของเขามันดีแค่ไหน รู้ได้เลยจากเทปการเล่นของนักเตะรายนี้